สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับไปรับชมกันแบบด่วนๆแล้วกันผมเพิ่งไป เลือกเทอร์โบกลับมานะครับแล้วก็เอามาสำหรับใส่รถลูกค้าคุณปอย Mazda 2 ดีเซลคันที่เทอร์โบมีปัญหาในเรื่องของแกนคดที่ช่างบีเช็คเอาไว้นะครับแล้วก็ใบแตกเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ อันนี้ ไม่ใช่ของใหม่นะมือสองดูได้ดูจากฉนวน ขาวจั๊ว สายวงสายไฟมาครบๆเลยนะครับ แล้วถามว่าเครื่องประมูลดูยังไง เขาจะอุดพวกนี้มาหมดนะครับอันนี้ถอดจากเครื่องเลยนะไม่ได้ถอดจากรถที่เป็นซากจากญี่ปุ่นนะอันนี้คือเขา เรียกว่าสั่งมาโดยเฉพาะเนี่ยแน่นๆเลย นะครับ
แน่นเลย
มันจะกระดิกนิดเดียวโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเนี่ย นิดเดียวครับ นะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วมันจะไม่ได้แบบแน่นตึบไปเลยนะครับเพราะว่าเรามีอีกหนึ่งลูกเราโยกดูได้
ใช่ครับ
ลูกนั้นเราโอเวอร์ฮอนมาเราจะเทียบกันได้เลยแล้วดูนี่ครับ
เดี๋ยวเอามาให้
ฉนวนครับนี่ เห็นป่ะแล้วก็ดูเนี่ยเซ็นเซอร์อันเนี้ยเซ็นเซอร์ที่มากับตัวเครื่องเลยนะ มันสวยขนาดไหนผมไม่ได้ล้างนะคุณดูดิเขม่าอ่ะแทบจะไม่มีเลยนะเนี่ยมีอยู่หน่อยเดียวเองเห็นนะ ให้ดูนะครับว่าความเร็วของมันนะครับอันนี้ลูกค้าสบายใจได้ว่าของสวยจริง นะครับแล้วเครื่องเนี่ยคือเข้าใจแหละมือสองแต่ตอนที่เราไปดูดูเนี่ยหนังสือญี่ปุ่นยังอยู่เลยเนี่ย นะครับเนี่ยอันนี้ให้ดูอีกหนึ่งลูกอันนี้เป็นของลูกค้าคันที่เครื่อง ก้านคดนะครับที่เทอร์โบแกนขาดแล้วเครื่องเบรกอันนี้จะเป็นงานยิงทรายมาให้ดูพร้อมกันเลยคลิปนี้ นะครับอันนี้ของไม่มั่วแน่นอนของใครของมัน ให้ดูเลย นี่ เห็นไหมครับเมื่อกี้ช่างบีกำลังขัดสนิมให้คือไม่ขัดก็ได้แต่ให้ดูนี่อันนี้คือของใหม่ที่เปลี่ยนไส้แกนกลางนะครับ นี่
นิดเดียวเหมือนกัน
ก็นิดนึงเหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะกระดิกได้นิดๆนะครับส่วนตัวเนี้ย คือประเมินจากสภาพเนี่ยผมให้ 90% ได้นะผมว่า 90% ได้
ได้ เพราะว่ามัน แกนมันนิดเดียวครับเหมือนกันใช่แล้วมัน
นิดเดียวเลยครับนิดเดียวไหม
นิดเดียวพี่นิด
คืออันนี้ของใช้แล้วอ่ะมันนิดนึงอยู่แล้ว
ใช่ครับ จะพอๆกันเลยครับ
พอๆกันด้วยนะ
ใช่แล้วมันลื่นครับเนี่ย
เนี่ยดูช่างบีหมุนเนี่ย
หมุนแล้วมันลื่นครับ
เห็นไหมปิ้วปิ้วเลยเนี่ยเปิดไฟให้ นะครับเจ้าของจะได้สบายใจครับ นี่ครับ ไม่มีรอยนะครับ
ใบไม่มี
ไม่มีฟาดไม่มีอะไรนะครับ
ใช่ครับ
ใบสวยเลยนะครับ
ใบสวยไม่มีฟาง
นะฮะเนี่ยครับดูครับ นี่เห็นนะอันนี้ตัวโอเวอร์ฮอนนะ
ใช่ครับ
ไส้กลางอันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับไม่ได้ขายครับแล้วดูงานยิงทรายมาเห็นป่ะเนี่ยดู
หมุนลื่นครับเนี่ย
ให้ดูเห็นครับเหมือนกันเทอร์โบเป็นของมิตซูเหมือนกันทั้งคู่
เนี่ย
นะครับมันตรงรุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับมิตซูบิชิดูที่โครง
ใช่ แผลเหมือนกันครับ
นะครับ นะครับ มิตซูบิชิ DUCM หรือ GM เนี่ยแหละDUCM นะเนี่ยเหมือนกันเลย ให้ดูครับชัดๆนะครับผมใส่ของให้ลูกค้าเนี่ยสภาพตรงปกอยู่แล้วพยายามคัดของที่ดีที่สุดมาให้เดี๋ยวให้ดูบางส่วนเดี๋ยวผมขอดูก่อนให้ดูได้เปล่า นะครับ คือตอนแรกลูกค้าเนี่ยก็จะส่งซ่อมแต่ผมบอกว่าถ้าบางทีเอาเร็วเนี่ยเปลี่ยนเลยดีกว่าแต่ถ้าเกิดต้องดูว่าผมจะได้ของสวยมาหรือเปล่า ผมให้ดูรูปนะ เอาเท่าที่ดูได้แป๊บนึง ผมให้ดูรูปเนี่ยไปถอดจากเครื่องกำลังถ่ายคลิปเลย เนี่ย นะครับว่าเครื่องสภาพมาเป็นยังไงนี่สายไฟได้หมดนะครับอันนี้คลิปส่งให้หลังไมค์ลูกค้านะครับ ดูฝาน้ำมันเครื่องนะ ดูยางครับสดๆไหม
ใช่
เห็นป่ะใส่กิฟเลยว่ะเครื่องสวยจริงนะครับ นะฮะ ดูหลังเครื่องครับ หลังเครื่องเงาไหมดู ฉนวนตรงปกเปล่านี่ดูแค่นี้ดูแผ่นกันความร้อนพวกนี้รู้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จกตานะครับเก็บเงินลูกค้าครับแพงกว่าที่อื่นครับแต่ผมก็ทำตรงไปตรงมานะครับให้ดูเลยคุณอยากได้ถูกก็วัดเอาเองรับผิดชอบเอาเองผมขายฝีมือผมขายความรับผิดชอบขายความชัดเจนให้ลูกค้าดูเลยเนี่ยสายยังนิ่มๆอยู่เลยเนี่ย
ใช่ครับเนี่ย
ปลั๊กเปิ๊กเนี่ยจับโยกแค่นี้รู้เลยมันกรอบไม่กรอบนะครับบางอันเนี่ยเขาเน้นเร็วเขาก็ตัดปุ๊บดึงออกมาเลย นะ โอเคนะครับชัดเจนนะนี่ของคุณปอยเดี๋ยว เอาอันเก่าทีไหมเดี๋ยวผมไม่ถ่ายตรงนู้นไหมหรือเอาตรงนี้ก็ได้พี่บียกมาให้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยเซ็นเซอร์ผมก็ไปเก็บกลับมาด้วยอันนี้มันสวย ให้ดูเลยเนี่ยสภาพจริงๆเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยไปดูในคลิปหลายๆตอนนี่ไม่ได้ล้างเห็นไหม เขม่าธรรมชาตินะครับไม่น้อยครับผมว่าคันนี้มีลุ้นเนี่ยว่าเครื่องหลักหมื่น หมื่นนี่คือแบบ 20,000 นะ 20,000 โลนะ อันนี้เทอร์โบเก่าลูกค้าอ้าวดู เนี่ยกระจุย
เนี่ยครับแท้เหมือนกันเลย
เหมือนกันเห็นป่ะ นะครับเนี่ยของใช้แล้วนะครับแล้วดูใบเนี่ยดูหน้าใบเนี่ยลายเหมือนมันโดนกระสุนพายุอะไรมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดิเห็นป่ะตรงเนี้ยคีบตรงเนี้ยจะชัดเลยเนี่ยดู มันสึกอ่ะ
เนี่ยมันพับขึ้นมาเลยเนี่ยพี่
เนี่ย
มันสีอะครับ เนี่ยใบแตกครับ
ผมบอกให้นะ กองเปลือยอย่าไปใช้ จริง เราไม่รู้ว่าเส้นทางที่เราวิ่งบางทีเนี่ยมันดูดเข้ามาหรือเปล่า
เดี๋ยวผมลองดูนะว่าจะเห็นไหมว่ามัน
เห็นไหมเนี่ยมันแกว่งเห็นนะ
เนี่ยครับ เห็นไหมครับมันแกว่ง
อันนี้มีคลิปลงทำไปแล้วนะเมื่อวานนี้แต่ถ่ายดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ชัดๆนะครับนี่ลูกเก่าลูกค้าครับ อันนี้ลูกที่จะใส่ให้ลูกค้าครับเก่าญี่ปุ่นถอดจากเครื่องประมูลเครื่องประมูลคืออะไรคือมาแต่เครื่องเกียร์ไม่มีรถมาพูดง่ายๆว่าโดนคัดแบบนางฟ้าขึ้นมาแล้วเขาก็ประมูลแย่งราคากันมาแล้วถึงจะมาถอดให้นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกับเชียงกงปกติเราจะถอดมาจากเครื่องที่ถอดจากซากรถออกมานะครับจริงๆมันก็มาจากของเก่าทั้งคู่แต่เกรด มันจะเอามาเนี่ยมันเป็นงานคนละเกรดผมบอกให้เห็นอย่างนี้แหละนะครับเพราะแล้วเนี้ยไม่ใช่ลูกแรกที่ผมหามา มีขายไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ของมันไม่ได้มีตลอดนะครับนะฮะแล้วผมคงไม่ซื้อมาเก็บผมพูดเลยเพราะว่าเงินมันจม นะครับส่วนอันนี้มือสองที่จะขายให้ลูกค้าคันมาด้า2สีขาวขออภัยลืมชื่อคันนี้เนี่ยสีขาวเนี่ยคือเปลี่ยนไส้เห็นป่ะดูไส้เนี่ยพวกเนี้ยไส้เนี่ยทำมาหมดแล้วก็คือใหม่เหมือนกันไส้คืออะไรอ้าวนี่มาดูลูกที่รื้อแล้วอ่ะลูกนี้นี่เนี่ยคือมันเปลี่ยนหมดชุดไส้กลางเนี่ยที่เขาเรียก นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจยังว่าเนี่ยของคันสีขาวเนี่ยก็จะใช้โข่งเดิมเนี่ยดูโข่งมีอะไรไม่มี
ไม่มี
แค่โข่งไม่เป็นรอยคือใช้ได้นะครับโข่งปกติคือจบเพราะนั้นอันเนี้ยคือโข่งเดิม แล้วก็เปลี่ยนไส้กลางเข้าใจเนอะความเข้าใจตรงกันแล้วนะเนี่ยโข่งหน้าโข่งหลัง
ผมเดิม
นะครับ โข่งเนี่ยถ้าพังเนี่ยในวงการเนี่ยบางคนเขาไม่ซ่อม เพราะว่าโข่งอ่ะพังอ่ะมันซ่อมแล้วมันซ่อมไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้นะครับเขาก็จะให้เปลี่ยนแค่นั้นเองแต่ตอนนี้ option ถ้าใครเทอร์โบพังสำหรับมาด้า2ผมมีให้เลือก1ใหม่เบิกห้างเบิกศูนย์แท้2ใหม่ ยี่ห้อแท้แต่ไม่ได้ตีตามาด้าไม่ได้ออกมาจากมาด้าอันนั้นก็เรียกว่าใหม่เหมือนกัน3มือ2แบบนี้หาได้แบบนี้3 overhaul ไส้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับผมมี option ให้ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ลูกค้าเห็นแล้วจะได้ยิ้มหวาน นะครับไม่ต้องกลัวครับไปเลือกเองกับมือครับ นะครับแล้วก็เนี่ยดูน็อตได้ทุกตัวกิ๊บกิ๊บ
น็อตไม่มี
นี่มาถึงเมืองไทยนี่ยังไม่รู้พูดภาษาไทยได้หรือยังเนี่ย เพิ่งจะมาอยู่ไม่นานด้วยเนี่ยดูเนี่ยเซ็นเซอร์ดูดิหู ตัวหนังสือคมกิ๊บ อยู่ครบหมดครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปกับ V9 Race Shop นะครับชอบแบบไหน ทำที่นั่นถูกแพงไปคุยกับที่ร้านเขาเอาไม่ชอบเราแค่เลื่อนผ่านครับนะฮะเชื่อผมอย่าไปเสพติดคำว่าของถูกจากในออนไลน์มันไม่มีจริงหรอก ถ้าถูกแล้วดีเนี่ยทำได้เขาทำกันนานแล้วครับทำถูกๆบางทีมันอยู่ได้แป๊บๆแล้วอยู่ไม่ได้นะครับขอบพระคุณนะครับเจอกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ